ขุดแร่รูนนะครับ ก็ ถ้าเจอไอ้ตัวเล็กๆพวกนั้นก็ตีมันด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวตัวพวกเนี้ยนะครับ ก็ จะได้หินประเมินรูนนะครับ มา เห็นไหมทุกตัวมันก็จะมีเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงการอัปเกรดไม่ใช่อัปเกรด จะมาพูดถึงการใส่รูนเข้าไปในอุปกรณ์นะครับ ว่า เขาใส่กันยังไง ซึ่งการใส่รูนเข้าไปในอุปกรณ์เนี่ย ก็เหมือนกับการอัปเกรดอาวุธใน patch ที่น้องๆอยู่อะ แต่ patch ที่น้องๆเล่นกันอยู่ในตอนนี้นะครับ คือจะต้องใช้ดาวเพื่ออัปเกรดอาวุธใช่ไหม แต่ ใน patch นี้นะครับ มันสามารถที่จะเอารูนใส่เข้าไป แล้วก็ อาวุธก็จะเป็นอาวุธอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ รูนก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่คือรูนที่ยังไม่ได้ตีนะครับ รูนพวกนี้ก็จะอยู่กับ เท่าที่ผมเคยเจอนะ มันจะอยู่กับภูเขาไฟนะ ไบโอมภูเขาไฟอ่ะ มันจะหาได้ง่ายอยู่ ก็ เคยไปมาครั้งหนึ่งนะครับ ก็เห็นรอบๆเลย สำหรับรูนพวกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการอัปเกรด อุปกรณ์จะต้องทำยังไง ไม่ใช่อัปเกรด อัปเกรดอีกแล้ว <laughs> การ เอารูนใส่เข้าไปในอุปกรณ์เราจะต้องทำยังไงนะครับ สมมุติว่าผมไปขุดรูนนะครับ ที่ภูเขาไฟมา อุ๊ย อะไรอะ ไอตัวนี้มาจากไหนเนี่ย โอ้โห ก็ระวังตัวนี้ด้วยนะครับ มันจะอยู่กับแร่รูนนะ ไอตัวปรสิต <laughs> อ่ะ อุ๊ย มาอีกแล้ว โอ้โห อ่ะ ผมไปขุดรูนมาได้นะครับ นี่เห็นไหม ก็จะได้แร่พวกนี้มานะครับ ก็คือเจ้าแร่พวกนี้ แล้วผมอยากจะเอาใส่อุปกรณ์ผมจะต้องทำยังไงนะครับ ผมก็จะต้องเอามันไปสกัดก่อนนะครับ ซึ่ง ก็จะสามารถสกัดได้กับโต๊ะพวกนี้เลยนะครับ โต๊ะคราฟพวกนี้นะ การสกัดนะครับ น้องๆดูแถบด้านซ้ายสุดนะครับ มันจะมีแถบหัวข้อขึ้นมานะครับ หัวข้อที่2นะครับ คือการซ่อมแซมอาวุธนะครับ ซ่อมแซมอุปกรณ์นะ หัวข้อที่3 คือการสกัดรูนนะครับ ก็เป็นการ คลิกไปที่ตัวรูนนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ถ้าเรามีรูนอยู่ในตัวนะครับ มันจะขึ้นมาแถบตรงนี้นะครับ เราคลิกที่รูนปุ๊บ แล้วเราก็มาคลิกตรงนี้อีกทีหนึ่ง ฝั่งด้านขวานะครับ เป็นเหมือนกับแถบสถานะที่เรามันจะสุ่มได้อะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดปุ่มสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ มันก็จะได้มาเป็นรูนที่สกัดแล้วนะครับนี่ ก็จะบวกอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมขออ่านก่อนนะครับ เวลาเหลือกี่นาทีอ่ะ14 นาทียังทันอยู่มั้ง อัญมณีรูนป้องกันขนาดสูงนะครับ บวก ต้านทานระยะประชิดบวก14นะครับ โอเค เราก็คลิกที่รูนมันก็จะออกนะครับ นี่ ก็จะกลายเป็นช่องว่างๆนะครับ สกัดเพิ่ม สกัดเพิ่ม ใหม่ใหม่ สกัดเพิ่ม เอาหายเฉยเลย มันมีโอกาสหายด้วยเหรอ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ แถบที่3นะครับ เป็นสกัดรูนเนาะ แถบที่4นะครับ คือการนำรูนใส่ในอุปกรณ์นะครับ ที่เรามีในตัวนะ ก็ เดี๋ยวผมจะลองถืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ค้างอยู่แล้ว ผมจะอัพทั้งอุปกรณ์แล้วก็พวกอาวุธด้วยนะครับนะ มีหมด ก็จะไปเร็วเลยแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่เสียนาฬิกานะ โอเคนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะอัปเกรดอุปกรณ์สักชิ้นหนึ่งในของพวกนี้นะครับ ผมก็จะมีดาบเพชรละกันนะครับ ดาบเพชรก่อน ดาบเพชรนะครับ มันก็จะใส่รูนได้นะครับ เราลากรูนเข้ามาใส่นะครับ มันจะบอกอยู่เห็นไหม มุมซ้ายนะครับ นี่เห็นไหม ชึบ ชึบชึบ อ่ะ เดี๋ยวผมเอามาสกัดให้หมดเลยดีกว่าเนาะ ค้างอีกแล้ว มันดีจริงๆ คนยิ่งรีบๆอยู่ เดี๋ยวนาฬิกาหมด <laughs> อ่ะ โอเค สกัดออกมา อ๋อ สกัดไม่ได้เหรอ อะไรเอ่ย ไม่มีสถานะเหรอ มันสูญหมดเลยอ่ะ คือผมสกัดต่อไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามานำรูนใส่อุปกรณ์กันนะครับ ก็ สมมุติว่าผมอยากจะเอารูนใส่อุปกรณ์ผมก็ลากเข้าไป มันก็จะใส่เข้าไปได้แล้วนะครับ ก็ลากเข้าไปเพิ่ม ตัวนี้เหรอ บวก ถ้ามันบวกอย่างเดียวกันนะครับ เราสามารถลากเข้าไปใส่เสริมเข้าไปเพิ่มได้นะครับ นี่ เห็นไหม ตัวนี้ก็ใส่เข้าไป หมดแล้วนะครับ ก็เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลองดูกันนะ นี่เห็นไหมดาบมันก็จะกลายเป็นอาวุธตีบวกเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีออร่า มา เดี๋ยวเรามาลองดู สักที ตีกระเด็นเลยอะ ตีถอยไกลมากนะ น่าจะมีสถานะตีถอยแหละ มา เดี๋ยวเรามาดูอีเตอร์กันบ้างนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์นะ ใส่เข้าไป เดี๋ยวก็ใส่เข้าไป อีเตอร์ก็จะอัปเกรดเรียบร้อยนะครับ เราก็นำไปขุด มีตัวนี้อีกแล้ว ก็เวลาขุดก็ระวังไอ้ตัวพวกนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้คือผมกระตุกมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อ๋อโอเคนะครับ ผมรู้ละทำไมมันสกัดไม่ได้นะ ก็ การสกัดนะครับ มันจะต้องใช้คู่กับเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ คือมันต้องใช้คู่กับหินประเมินรูนนะครับ ก็เป็นหิน คือมันต้องใช้คู่กันอ่ะ ก็ เราจะต้องมีตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้ได้จากการฆ่าเจ้าตัวเล็กๆพวกนั้นอ่ะ มันจะ drop นะครับ และอีกแล้วค้างตลอดเลยเปิดกระเป๋าทีไรเนี่ยเซิร์ฟจีน เนี่ยจะต้องใช้คู่กับหินตัวนี้นะครับ หินประเมินรูนนะ ก็ ถ้ามีหินประเมินรูนเนี่ย ก็จะสามารถสกัดรูนได้นะครับ ถ้าไม่มีเราก็สกัดไม่ได้นะ นี่ เห็นไหม ผมก็ว่าอยู่ทำไมผมสกัดไม่ได้นะครับ สกัดออกมา สกัดออกมา ก็ดูที่มุมด้านขวานะครับ มันจะสุ่มนะ สุ่มหนึ่งในพวกนี้นะครับ นี่คือสถานะที่เรามีโอกาสจะได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ นี่เห็นไหม คือเวลาเราใส่นะครับ มันจะปลดล็อกไปทีละช่องนะ ใส่แต่ช่องแรก มันจะปลดล็อกช่องนี้ แล้วก็ไปปลดล็อกช่องนี้ แล้วก็มาช่องนี้ แล้วก็ไปช่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นช่องสุดท้ายนะ สกัดเพิ่มออกมาสำหรับรูนสายฟ้า โอเคนะครับ นี่ก็เต็มเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีสถานะอะไรบ้างนะ สำหรับอีเตอร์เพชรของผมนะครับ มันมีอะไรเอ่ย อะไรอ่ะ มันบอกว่า Dig Lucky Level 1 นะครับ แล้วก็ Monster Hunt บวก 32 ความเร็วในการรับบวก 91 นักล่าอำมหิตบวก 50 ความทนทานบวก 154% นะครับ <laughs> ความทนทานนี่เยอะมากนะ นี่ ขุดแร่รูนนะครับ ก็ ถ้าเจอไอ้ตัวเล็กๆพวกนั้นก็ตีมันด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวตัวพวกเนี้ยนะครับ ก็ จะได้หินประเมินรูนนะครับ มา เห็นไหม ทุกตัวมันก็จะมีเนาะ ก็จะได้หินพวกนี้มานะครับ มันจะต้องใช้คู่กันเพื่อสกัดออกมาเป็น แร่ตัวนี้นะครับ แร่ที่จะใช้ในการเอาใส่เข้าไปในอุปกรณ์ของเราอะ ก็ ใส่ได้ ตอนนี้คือผมไม่เห็นคือของที่เกี่ยวกับทองแดงนะครับ มันไม่ขึ้นแถบให้เราเอาใส่อะแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ขึ้นนะ เคียวก็ไม่เห็นนะ เห็นหรือเปล่า โอเค เคียวขึ้นนะครับ ก็สิ่งที่ไม่เห็นก็คือนั่นแหละนะครับ คาถา ลูกธนู ตัวนี้นะครับ พั่วทองแดงเนาะ มันไม่ขึ้นให้เราอัปเกรดนะครับ แต่ที่เหลืออัปเกรดได้นะ ที่มีในตัวผมนะครับ ในตอนนี้ อาวุธอื่นๆ อุปกรณ์อื่นๆ อาจจะอัปเกรดได้เช่นกันนะครับ อันนี้คือธนูนะครับ เป็นธนูเหล็กแบบใหม่นะครับ ใส่รูนเข้าไปได้ช่องเดียวนะ หรือว่าเราต้องการสถานะใหม่นะครับ เราสามารถที่จะนำรูนตัวใหม่เนี่ยเข้าไปแทนช่องเดิมได้นะครับ แต่รูนช่องเดิมเนี่ยมันก็จะหายไปนะ หายไปหรือว่ากระเด็นเข้าตัววะ ผมไม่แน่ใจอ่ะ แต่มันจะไปแทนนะครับ ขวานนะครับ ขวานไทเทเนียมนะครับ ก็อัปเกรดได้นะครับ แต่ไม่มีรูนนะในตอนนี้คือ รูนมันไม่รับนะครับ อีเตอร์เต็มแล้วนะครับ ดาบเพชรนะครับ ก็ใส่ได้5ช่องนะครับ ของเพชรนะ ของไทเทใส่ได้3ช่องนะครับ ธนูเหล็กใส่ได้ช่องเดียวนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็สรุปง่ายๆเลยแล้วกัน คือเราจะต้องไปหารูนที่ไบโอมภูเขาไฟมานะครับ แล้วก็จะต้องหามาคู่กับเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นหินประเมินรูนนะ ต้องหามาคู่กันนะครับ 2 อย่างนี้ นี่พวกนี้กับตัวนี้นะครับ เพื่อนำมาสกัดกับเจ้าโต๊ะคราฟตัวนี้นะครับ แนะนำว่าให้เป็นโต๊ะคราฟไทเทเนียมเท่านั้นนะครับ คือมันทำได้ 100% อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ หลังจากที่เราสกัดรูนเรียบร้อยนะครับ เราก็นำมาที่ช่องที่4เนาะ เพื่อนำมาใส่นะครับ ส่วนช่องที่5เนี่ยจะเป็นการเอารูนมารวมกันนะครับ ก็มันเหมือนการย่อยสลายรูนแล้วก็มันจะได้เป็นรูนตัวใหม่อะ เป็นรูนติดค่าสถานะใหม่นะครับ ใช่ไหม อ่ะ เห็นไหม เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ สองตัวนี้บวกแบบเดียวกันนะครับ เห็นไหม หรือว่ามันจะต้องใช้รูนที่เป็นสถานะเดียวกัน แล้วก็เอามารวมกันหรือเปล่า อ่าฮะ อ่ะ ก็ช่องสุดท้ายผมยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ซึ่งถ้าผมอธิบายไม่ละเอียดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ
พามพะรำพาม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 พะรำพามพามพะรำพามพามพะรำพาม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 พะรำพาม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 